สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับตำบลโนนแดงนะครับอำเภอบรบือนะครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็คือ RT100 นะครับ โครงสิงห์สยามนะครับ กับหัวหมู3หัวนะครับ อันนี้เครื่องแทบไม่ได้เร่งเลยนะครับมันก็ดีอย่างมันไม่มีฟางเยอะนะครับเพราะว่าเผาไปบางส่วนนะครับแล้วดินก็อุ้มน้ำหน่อยนะ นี่นะครับอันนี้มือใหม่เลยนะครับเพิ่งลงจากรถมาแล้วก็ลองเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผลงานนะครับ ผลงานของมือใหม่นะครับ3หัวนะครับหัวหมู3หัว สั่ง2หัวก็ได้นะครับ2หัว3หัว หัวหนึ่งก็ได้นะครับ แต่หัวหนึ่งก็ส่วนมากจะมีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีรถไถเดินตามส่วนใหญ่ก็จะมีหัวหมูกัน อันนี้ก็ถ้าเผามันก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามีตอฟางไม่มีฟาง คือมีแต่ตอมันนะครับไม่มีฟางมันก็จะไถ ได้เหมือนกันนะครับก็ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะคือตบให้เราดูนะครับว่ามันก็ พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ สำหรับผมพอได้นะครับ อันนี้เป็นมือใหม่นะครับก็เลยจะไม่ค่อยเร่งเครื่องเท่าไหร่ครับตอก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 ไป ตัวนี้ก็ นี่นะ ขี่เล่นๆมีล่มก็วันหนึ่งผมว่าน่าจะเสร็จเลย อันนี้ความกว้างล้ออยู่มันอยู่ที่เมตร20นะครับเมตร20แต่ข้อต่อ5นิ้วไปนะครับ นี่ครับ มือใหม่นะครับนี่มือใหม่เพิ่งครั้งแรกเลยนะครับ นี่ ก่อนหน้านี้ก็ลองผานจานไปแล้วนะครับผานจานก็จะ นี่นะครับก้อนฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งริมคันนานะครับ นี่นะครับ ไอตัวหัวนี้มีประคองมีตัวประคองนะครับ3หัวนะครับ ตัวประคองใช้ในกรณีที่เราไม่ต้องการจะเลี้ยงผานเยอะนะครับ ก็ปล่อยให้มันไปคือมันมีตัวค้ำเอาง่ายมีตัวค้ำดินไม่ให้หัวหมูลงลึกเกินไป ครับ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเอาออกก่อนนะครับมันไม่ปักนะครับคมมันไม่ปัก อันนี้น่าจะเป็นหญ้าหวายนะครับอันนี้ไม่ใช่ฟางข้าวนะครับเป็นหญ้านะครับนี่ น่าจะเป็นหญ้าหวายนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตื้นหรือพอดีนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผม อาจจะฆ่าให้หญ้าตายก่อนนะครับเนี่ยมันเป็นหญ้าหวายนะครับ มันเป็นหญ้า มันเอาลงลึกอีกก็ได้นะครับแต่ว่าแกไม่กดนะครับ เนี่ยไอตัวขวามือเนี่ยครับมันจะลงลึกเนี่ยที่ผมไถไปก่อนหน้านี้ ลงลึก ถ้าเราลงลึกแล้วก็เร่งเครื่องช่วยหน่อยแค่นั้นเองครับแต่คันนี้เป็น RT100 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ